สวัสดีครับ วันนี้ Benjy Variety Channel นะครับ มานำเสนอหอก ปราบมังกรนะครับชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยผมขออนุญาตไม่ออกเสียงแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วมันออกเสียงยังไง เจ้าหอกตัวเนี้ย drop จาก บอส Dark Snake Lord นะครับ ซึ่งในราคาตามท้องตลาดเนี่ยบวก0เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1M นะครับ แต่ตอนเนี้ยผมคว้านซื้อแล้วหมดไปแล้ว ผม คลิปนี้เป็นคลิปที่2นะครับ จริงถ่ายทำที่หลัง แต่ว่าผมจะอัพเป็น EP 1 ซึ่งคลิปแรกที่ผมได้ทำก่อนไปเนี่ยนะครับ ผมใช้หอกตัวนี้เอาไปเจาะ 2 รูนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ตีบวก ก็เลยเกิดความกังขานะครับใน damage ที่ต่างกับ halberd 2รูใส่การ์ด Earth Petis เนี่ยครับ ตีมอนมังกรเนี่ยแรงขึ้น 20 เปอร์ 2 ใบก็ 40 เปอร์นะครับ เดิมทีหอกอันนี้ผมตั้งใจจะเอามาใส่ Earth Petis เนี่ยแหละครับ เพื่ออนาคตเนี่ยผมทำไว้รอดัน Abyss Lake นะครับ ดันมังกรนะ ซึ่งผมคิดว่า Knight หอกเนี่ยถ้าเกิดใส่เจ้าหอกตัวนี้มันน่าจะทำ one hit มังกรได้นะครับ ด้วยการใส่มือมารสองข้าง หอกตัวนี้คุณสมบัติมันเป็นยังไงนะครับ damage มัน 160 นะครับ ซึ่งต่างจาก halberd เนี่ยแค่ 5 หน่วยนะครับ วันนั้นที่ผม test เนี่ยผมดันใส่ไอ้เจ้า Shadow Free เนี่ยเซตนี้ด้วย ซึ่งมันจะเจาะเกราะมอนนะครับ ถ้าใส่ครบ 20 เปอร์ ผมก็เลย เอ๊ะทำไม damage เจ้าหอก halberd เนี่ยมันถึงแรงกว่า เพราะว่าเจ้าพวก Petis เนี่ยสีฟ้าสีเขียวนะครับ เกราะมันน้อยด้วย 1 แล้ว 2 เจ้า halberd เนี่ยมันบวก 5 damage พื้นฐานมันเลยมากกว่าเจ้าหอกปราบมังกรอันนี้นะครับ คุณสมบัติหอกตัวนี้นะครับ เขาบอกว่า ไม่สนใจเกราะนะของมอนประเภท dragon นะครับ จริงๆ มอนเผ่าเนี้ยในเกมนี้มันมีน้อยนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีตัวหน้าฟาร์มเท่าไหร่นอกจากดัน แมกมานะครับ แต่เขาก็คงไม่ใส่กันนะครับ เพราะว่ามันมีมอนพวก Nightmare แดงด้วย มันไม่คุ้มกันที่จะใส่นะครับ แต่ในอนาคตเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Abyss Lake หรือดันบาโกะเนี่ย ผมว่าน่าจะมีบทบาทมากเลยในอนาคตน่าจะแพงนะครับ หอกตัวนี้นอกจาก เจาะเกราะแล้วเนี่ยเขายังตี monster class boss แรงขึ้นด้วย 10 เปอร์นะครับ มีประโยชน์มากถ้าเกิดเจาะ2รูแล้วใส่การ์ดตีเผ่ามังกรเข้าไปอีกนะครับ อีกทั้งมันยัง combo กับ muff Dragon Breed นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เป็น muff สีเหลืองนะครับ drop จากไอ้เจ้าบอส Mutant Dragon นะครับ mini boss มันจะทำให้ตีเผ่ามังกรแรงขึ้นอีก 5%นะครับ หอกตัวนี้ damage ต้นเนี่ยมันใกล้เคียงกับ halberd เลย ซึ่งต่างกันแค่ 5 หน่วย ตามที่ผมสันนิษฐานไว้ก่อนจะ test ให้ดูเนี่ย ถ้าหอกตัวนี้บวก 5 ซึ่งมันเป็นอาวุธเลเวล4นะครับ มันน่าจะต้องแรงมากกว่า Halberd 2 มังกร อาจจะนิดหน่อย เพราะว่าตัวนี้มันใส่การ์ดตีเผ่ามาแล้ว 2 ใบนะครับ ก็จะเป็น 40% ซึ่งเดี๋ยวผมจะ test ด้วย Lord Knight นะครับ status ก็ประมาณนี้นะครับ เป็น Strength 99 AGI 70 นะครับ INT 10 DEX 40 นะครับ ของสวมใส่ของ Lord Knight ของผมเนี่ยก็พื้นฐานมากก็จะมีแค่เจ้าหมวกกิจกรรม 1 ปีนะครับ นอกนั้นก็ผมจะไม่ใส่ Shadow เลยนะครับ ผมจะไม่ใส่อย่างอื่น จะใส่แค่นี้ แล้วเดี๋ยวเรามา test damage ดู แล้วเดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะครับ ระหว่าง หอกปราบมังกรอันนี้นะครับ ซึ่งผมเพิ่งดึงมาจากร้านค้าเลยในมอ3 ล้าน2นะครับ ตอนนี้ในมอเนี่ยน่าจะเหลือร้านนี้กับอีกร้านของอีกท่านหนึ่งซึ่งขาย3ล้าน5ขออภัยนะครับ ขาย3ล้าน5ผมก็ดึงร้านนี้มาเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองระเบิดหอกนี้ดูเลยนะครับ ว่ามันจะดวงดีไหมในการเจาะ ผมเจาะหอกนี้ไปทั้งหมดเนี่ย ครั้งแรก 7 อันติด 1 อันนะครับ ครั้งที่ 2 ผมไปเจอมา 1 อัน ผมเอามาเจาะก็ไม่ติดนะครับ นอกจากหอกนี้มันก็ยังมีดาบอีกตัวหนึ่งเป็นดาบ 2 มือนะครับ ชื่อดาบ Dragon Slayer น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับ Knight เราอ่ะไม่ต้องพูดกันมากอีกแล้วนะครับ อธิบายกันมาเยอะแล้ว เพื่อนๆน่าจะเข้าใจคุณสมบัติของหอกนี้แล้ว แล้วเดี๋ยวเราไป test กับเปติสกันเลยครับ ก่อนอื่นผมจะ test ด้วย หอก 2 เปติสนะครับ ตีเผ่ามังกร แรงขึ้น 40 เปอร์นะครับ damage Attack เราตอนนี้ 156 บวก 225 นะครับ 156 บวก 225ผมจะเอาหน้าต่างไว้ตรงนี้นะครับ โทษทีครับผมมาถูก map ไหมเนี่ย อ่ะโอเค มาถูก map นะครับ ผมไม่มั่นใจไม่ได้มานานแล้วอ่ะเดี๋ยวเรา test ด้วยหอกHalberd 2เปติสก่อนนะครับ ว่าเราจะโบได้เท่าไหร่ อยู่ที่ 3,200ประมาณ 3,200 นะครับ one hit ตายนะครับ ประมาณ 3,200 เดี๋ยวลอง test อีกสักตัวหนึ่ง3,300 3,200 ถึง 3,300 นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราลองหอกปราบมังกรนะครับ ว่า damage จะต่างกันมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวผมขออนุญาต test กับตัวสีฟ้านะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เรา test กับตัวสีฟ้า 3,300 เท่ากันนะครับ ทำไมถึงเท่ากัน อาจจะเป็นผลมาจาก เจ้าหอกเนี่ยมันเจาะเกราะของมังกรนะครับ damage มันถึงเท่ากัน Attack เราเนี่ยอยู่ที่ 156 บวก 230 ซึ่งต่างกัน 5 หน่วยนะครับ ต่างกัน 5 หน่วย อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าตัว halberd เนี่ยมันเป็นอาวุธเลเวล3แล้วมันตีบวกเลยขั้นปลอดภัยมา 1 นะครับ มันเลยได้รับโบนัส เดี๋ยวเราลองหา test กับมังกรฟ้าอีกตัวหนึ่งนะครับ 3,400 เนี่ยแรงขึ้นแล้วนะครับ damage ต่างกันนิดหน่อยอาจจะเพราะว่าเปติสเนี่ยมันเป็นมอนที่เกราะไม่สูงด้วยนะครับ เป็นมอนตั้งแต่ ช่วงต้นเกมนะครับ อาจจะเป็นเพราะเปติสเนี่ยเกราะไม่สูง damage มันถึงไม่เห็นผลชัดเจนนะครับ แต่ท่านนี้ก็พิสูจน์ได้แล้วว่าหอกเนี้ย ถ้าตีบวกเท่ากันเนี่ย 3,400 แรงกว่า halberd 2มังกรแน่นอนนะครับ แรงกว่าแน่นอน อ่ะเดี๋ยวผมจะ pause คลิปไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองไป เจาะกันดูว่าผมจะมีดวงหรือไม่นะครับผม โอเคครับผมเราก็เดินทางมาที่พอนเทล่านะครับ มาห้องตีบวกกัน เรามาดูกันว่าดวงของผมจะมีไหมในวันนี้นะครับ แค่ 1 อันนะครับ หอกตัวนี้เป็นอาวุธเลเวล4แล้วก็ rank ในการเจาะเนี่ยเป็น rank S นะครับ ใช้ค่าเจาะ 1 ล้าน แล้วก็ใช้ steel 10 อัน ใช้โอริ 5 ก้อนนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ นึกถึงบุญกรรมที่เคยทำกันมานะครับผม นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้ให้ดีๆ แล้วเราก็คุยกับไอ้หมอนี่เลย ไอ้เซยาเบิ้มนะครับ เอาแล้วนะครับ เรามาลุ้นไปด้วยกันครับ บุญกรรมที่ทำมา จะส่งผลในวันนี้หรือไม่ ผมโทษทีนะครับผม มันบอกว่าใช้ค่าเจาะ 500,000 เท่านั้นเองนะครับ ผมไปดูในเว็บมาเขาบอกว่า 1M สงสัยผมจะจำผิดนะครับผม มาดูกันนะครับ เอาละครับ ตามคาดครับผม และแล้วก็ เละไปอีก 1 อันนะครับ น่าจะเป็นอันที่ 9 แล้ว ไม่เป็นไรครับ เงินทั้งหมด 3.7 ล้านเพื่อผู้ชมนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทาน เชื่อว่าหอกอันนี้นะครับ ในอนาคตน่าจะมีบทบาทมาก แล้วก็ราคาน่าจะดีดขึ้นไปสูงเลยทีเดียว นะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากที่รับชมครับ ขอบคุณครับ